มากันที่อีกหนึ่งความปังของหนุ่มๆวง BTS กันบ้างดีกว่านะคะ เขาขยันสร้างสถิติกันเหลือเกิน ล่าสุดสร้างสถิติอีกแล้ว สถิติอะไรไปดูกันค่ะ สร้างสถิติเก่งมากจริงๆ ยังคงเดินหน้าสร้างสถิติใหม่ๆออกมาต่อเนื่องค่ะ ล่าสุดเลยนะคะ ไม่ธรรมดาอีกแล้วกับทางแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเพลงชื่อดังอย่าง Spotify ค่ะ หลังจากที่ Boy With Luv นะคะ เพลงดังจากอัลบั้ม Map of the Soul Persona มินิอัลบั้มลำดับที่ 6 ของวง ที่ได้นักร้องสาวชาวอเมริกันอย่าง Halsey เนี่ยมาร่วม featuring ก็มียอดฟังแบบสตรีมมิ่งได้ถึงหลัก 800 ล้านครั้งไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะ โอ้โห ไม่ธรรมดาเลย เพลง Boy With Luv ค่ะ ถูกปล่อยออกมาให้แฟน ๆ ได้ฟังกันเป็นครั้งแรกนะคะ ในวันที่ 12 เมษายน ปี 2019 ส่งผลให้เพลง Boy With Luv ค่ะ สร้างสถิติมียอดผู้ฟังเพลงถึงหลัก 800 ล้านครั้งได้ในระยะเวลาเพียงแค่ 2 ปี กับอีก 9 เดือนเท่านั้นเอง นอกจากนี้นะคะ เพลง Boy With Luv ค่ะ ก็ยังเป็นเพลงภาษาเกาหลีเพลงแรก และเป็นเพลงของบอยกรุ๊ปเกาหลีวงแรกด้วยที่สามารถสร้างสถิติ มียอดผู้ฟังถึง 800 ล้านครั้งบนแพลตฟอร์ม Spotify ได้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับทาง Spotify เลยด้วยล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามารอดูกันแพทเชื่อว่าเดี๋ยวหนุ่มๆวง BTS เนี่ยก็จะทำลายสถิติตัวเองนะคะ จะต้องมีเพลงใหม่ๆที่มียอดฟังเกิน 800 ล้านครั้งแน่นอน เพราะว่ากระแสความปังความฮอตของเขาเนี่ย โอ้โห มาแบบฉุดไม่อยู่จริงๆค่ะ